ได้หยังเด้ของฝากมื้อนี้ โตเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสียงน้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงกับพาพ่อแม่พี่น้องมา บ้านน้ำพันพี่น้องเอ้ยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ กะสิเข้ามาหาครอบครัวของพ่อตู้โลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางพ่อตู้เพิ่นว่าป่วยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะป่วยแล้วก็ไป หาหมอแล้วก็บ่มีเงิน จ่ายค่ายาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่เสียงก็ มามื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญในทาง ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ เป็นทางพี่สง่าสมเด็จดำดวนจากฮ่องกงพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก่อนหน้าเพิ่นก็ให้บ่เสียงนี่มาเป็นสะพานบุญให้หลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะจังใดกลับไปเบิ่งไปรับไปชมน้ำกันอีกอาการของปุตุโลพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง พี่สง่าสมเด็จดำดวนเด้อเนาะอยู่ทางฮ่องกงจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย ปะโอเคพี่น้องเนาะจังใดกลับไปเบิ่งไปรับไปชมน้ำกันเลยพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะกลับมาช่วง เวลาค่ำๆนี่แหละพี่น้องเนาะบ่เสียงก็เดินทางเข้ามาฮอดกับพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิเข้าบ้านฮอดจักโมงเด้อเนาะ หมู่บ้านน้ำพันนี่ก็ หมู่บ้านก็สิบ่หลังคาหลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ยประมาณ 50-60 นี่แหละพี่น้องเนาะ แต่ทางหมู่บ้านเพิ่นน่ะมันสิต่ำพี่น้องช่วงนี้ก็ถ้า ฟ้าฝนตกลงมานี่ก็แถวน้ำบริเวณนี้ท่วมหมดเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้น่ะน้ำลงแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้ น้ำน่ะบ่ค่อยมีพี่น้องเนาะ พอดีรถเข้ามาบ่ได้พี่น้องเอ้ยจอดอยู่ไว้ต้นยางพุ่นเนาะ พุ่นแหละต้นยางใหญ่พุ่น ย่างเข้ามาบ่เสียงกัน ป้องัวเพิ่นตุ้ยแท้นี่ หญ้าก็รกพี่น้องเนาะ ตุ้ยแท้พี่น้องนี่ มีแต่มึงหญ้าพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้เพิ่นอยู่ คบกันเบิดที่บ่พี่น้องเนาะส่วนหลายก็มาก็อยู่นำกันสองคนพี่น้องเอ้ย อ๋อ ฮะถือว่ามามื้อนี้ก็ ทางอ้ายเพิ่นก็อยู่นำมื้อนี้เนาะ โอ้โดยแป๊บหนึงเด้อ ฮะทางน้องข่าวก็เป็นเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ หนึ่งเข้าบ่
โดย
<laughs> อ๋อโตเนาะ เพราะว่าช่วงค่ำแลงเนี่ยเนาะต้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่ะสบายดีเนาะ
สบายดี
โดย มื้อนี้จังไดเนาะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเบิดอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ยเพิ่นพอเขาหน่อยไปตัดพื้นพระเจ้าบอก
เอา คือว่าป่วยไปหายเช้าแล้วบ่
เพิ่น
โอ้ย เราอยากไป
แล้วอยากไป อันเจ็บอยู่ก็ยังอยากไป
ถามมันก็บ่พัง
อันนี้มาให้นะ โอ้โดย ป่วยอยู่ก็ยังไปเนาะ
โดย
โอ้โดยคือว่าอัน จังไรก็จะว่าหาบ่กินข้าวบ่ เพิ่นบ่
เพิ่นบ่กินข้าวเมื่อวานนี้เขาน้อยคุมกินเลยจึงได้กิน
บ่กินข้าวบ่แซ่บเนาะ
โดย
อ้าว เดี๋ยวมื้อนี้ไปจักโมง
ไปหวังหา3 โมงเด้เบิ่งอ้าย กับไฟน่ะ
อ๋อ
กัน
ไปบาง3 โมงยังบ่ทันมาอยู่เนาะ โอ้
โดยเพิ่นยังบ่มา
โดยพี่น้อง
หากะปัดตารางแล้วก็มานึ่งข้าว
โดย อ้าวเนาะ
ดังไผบ่ติด
เอาหนึ่งไผบ่ติดบ่
โดย
โอ้เนาะหนึ่งไผบ่ติดก็แล้วแล้วซะ
โดยให้อ้ายมาดังให้
เอาคือว่าจังซั่น เพิ่นนี่ โอ้ข้าวเพิ่นเนาะ อุ่นข้าวเย็นบ่เนี่ย
โดย อุ่นข้าว
อุ่นข้าวเนาะ
โดยอุ่นข้าวแล้วก็สิเฮ็ดกิน
เอายางเด้อันน้องมาบ่มีบ่
มีอ้ายยังขึ้นเอาให้
อ๋อ <laughs>
เมียนเฮือนทั้งก็แล้ว
นี่เนาะเพิ่นชานเพิ่นกะ
โดย
ถ้วยบ่วงมีส่ำนี้บ่น้องนี่ฮะ
โดย
อ๋อ2-3ใบนี่เนาะ
โดย เพิ่นไปตัดไม้อ้ายหาก็ไม้
ตัดไม้เฮ็ดหยังนะ
ตัดไม้
บอลเบายื่นนั่นแหละ
สิมาเฮ็ดได้นี่แหละเฮ็ดเฮือนครัวนี่
อ๋อดูอ่ะสบายดีทั้งพี่ชายหรือว่าอ้ายเพิ่นก็เนาะอ่ะสบายดีอ้าย
โดยเอาสวัสดี
โอ้เป็นจังไดเนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตานานเลย ถือว่าหน้าตากับผ่องใสเนาะก็หน้าก็คือบ่ค่อยอันนี้ปานใด
โดย
ดูตอนนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังตอนนี้ฮะเจ้า
โอ้ยไปหาใช้เบ็ดแล้วก็ไปรับจ้างระบายเพิ่นแหล้ว
หน่วยดีแล้วเนาะ
มาแล้วก็น้องบอกว่า เบาโชคเบาใช้อยากเห็นเจ้าได้อ้ายว่ะ อันก็เลยอยู่
โดย
เลยอยู่เนี่ยพอไป อันเขาน้อยบอกว่า พ่อเอ้ยว่าจะไปหยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นได้ว่ะ ฮะ
<laughs>
อัน
เพิ่นไปตัดไม้อันเฮ็ดอิหยังนะจะว่าของครัวบ่
อยากรู้ บ่ ไปตัดไม้
เพิ่นไปตัดพื้น
พื้นรับจ้างเขา
อ๋อ
ได้พอดี อันนี้ก็ไปตัดไม้มาเฮ็ดอันนี้นี่ เฮ็ดเฮือนครัวนี่จังหน่อยช่องชั่วมือก็
อ๋อสิ
มาเฮ็ดแล้วนี่
อ๋อสิต่อกระเทิบหม้องนี่บ่
โดย
โอ้ดีแล้วเนาะ
ต่อก็
อันพื้นที่นี่ดินนี่ของเจ้าบ่ด้วยบ่เนี่ย
โดย
โดย
มานี่เนาะ
ฮอด แต่นี่เลยบ่เสียงเอ้ยฮอดแต่องค์
จากอันที่ถมมานี่บ่
โดย
อ๋อโดยจังไดก็เฮ็ดต่อไปสำหรับอันที่เฮาเนาะ
ฮอดแต่นี่เลยอัน โดย
ข้างชื้นมานี่
โดยดีแล้วล่ะ
บ่
พื้นที่
ฮอดทำ
หม้องนี้ก็แม่นบ่
โดย
โดย
แม่นหมดเลย
มีแต่ส่ำนี้แล้ว
มีแต่ ซุ้มอันนั้นก็เฮ็ดมา บาง ตีนบ่เสียงอะไร
โดย
เฮ็ดให้น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำสบายแล้วก็สิเฮ็ดห้านขึ้น
แม่นเนาะ
ผลเม่นถอยเม่นบ่วงนะบ่เสียง
หม้องวางกับข้าวกับน้ำเนาะ
โดย
โดย
จะได้สะดวกสบาย
บัดฝนตกมันจังบ่ได้เอาเข้าตารางแน่
สิ
แม่นเนาะ
เฮ็ดให้น้องชาวลาบอกว่า อ้าวเฮ็ดอันนี้ให้แน่ว่ะ
โดย
เออ เดี๋ยว อ้ายตัดเอาไม้ก่อนว่ะ
โดย
มา
แต่ว่าเดี๋ยวอันแต่ว่าทางอันอาการพ่อตอนนี้ไปหาหมอแล้วบ่ก่อนนะ
หา
เพิ่นไปหาหมอแล้วอันหมอเว้าว่าอัน เพิ่นน่ะ กำเริบอันเบาหวานเพิ่นขึ้นอีกเด้อเพิ่นว่า
ไปตั้งแต่มื้อใดนั่นเนาะ
ไปตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเพิ่นบ่ได้เสียเงินดอกไปกวดเบิ่งซื่อๆ เพิ่นให้กวดซื่อๆบ่ได้เสียเงิน
โดย
เพิ่นว่าเบาหวานเพิ่นขึ้นอีกเพิ่นว่าแล้วก็เมื่อยแรง
เบาหวานขึ้นกับความดันก็ขึ้นเนาะ
โดย เขาว่าคือบ่อยู่เรือนมื้อนี้ค่ำเมื่อย เพิ่นว่าบ่อยากอยู่เพิ่นว่าสิไปหาเฮ็ด
มีแต่ พยายามให้พ่อเจ้าเนี่ยพักผ่อนหลาย
โดย
โดย
บ่ต้องให้เพิ่นไปหรอก เวียกเฮ็ดงาน
มีแต่ บางเทื่อเขาน้อยก็ไปแทนบางเทื่อก็ เพิ่นก็ว่าข้อยไปเองเพิ่นว่า เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็ไปเพิ่นเขาเจ้ามาหา ไปตัดพื้น
โดย
นี่ก็บอกอยู่โอ้ยพ่อเจ้าอยู่เฮือนเป็นได้ว่ะ ชุมบ่ชอบบ่เชียงสิมาได้ แต่ขนาดน้องบอก เจ้าอยู่เฮือนเด้อว่าชุมบ่เชียงจะเห็นเจ้าได้ว่ะ
โดยก็ มาค่ำๆในมื้อนี้กันเนาะ
โดย
โดย
ทำมืดๆแน่เพราะว่าไปหลายหม้องว่าสิเข้ามาฮอด
โดย
โดย
ดีแต่ว่าฟ้าฝนบ่ตกเนาะ
โดยเพิ่นมื้อนี้บ่
ก็แล้ว ทักกุ้งให้น้อง อันอีนางว่า มีแต่ว่าเจ้าเฮ็ดผักเบา เชียงแม่ว่าให้เราใส่กระตุกว่า
ครับ
เรามามื้อหน้าก่อนสิ
แบบใดนะ
ทักใส่ชื่อให้เราว่าใส่ชื่อเพราะอันนั้นไป
อ๋อโดยไปซะเดี๋ยวอันขึ้นไปเทิงเฮือนก็ได้เนาะ
เอามาให้เราเบิ่งดูหน่อย นายขึ้นทางเฮือนเนาะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นเทิงเฮือนพี่ก็ได้เนาะ
ขึ้นมาทางเฮือน
ป้าโตเนาะ ก็เยอะอันนี้อยู่เนาะ อึบ
พระโทรศัพท์
ใช้แบบใดนะ
นี่
อ๋ออันนี้คืออย่างนั้นนี่ฮะ
กุ้ง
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 โดย
โดยอ้ายขน้อยทักให้
โอ้ อ๋ออันนี้ต้องใช้
ทักแบบสื่อ
โอ้อันนี้อันเจ้าเฮ็ดเองบ่นี่ฮะ
ทักใช้สื่อก็ได้แบบ
โดยอ้ายขน้อยเฮ็ดให้ เพิ่นสิให้ขน้อยใช้โทรศัพท์
อ๋อ อ๋อ
ใช้โทรศัพท์หอยใส่กระจายรถแบบสื่อก็ได้
อ๋อซักลายชื่อวะ
โดยแบบว่า ทักสื่อให้ไปตู้ ไว้
อ๋อ
ภาษามันจากทักง่าย
โดยโอ้
แบบว่าเบาเขียนเป็นตู้ภาษามาโลด เลยสิ
โอ้ถือว่า
ทักให้
สร้างสรรค์เนาะ
โดย
โดย
โอ้
แบบว่าตู้ใหญ่ก็ได้
โดย
ทักป้าทักอีหยังก็เป็น
อันนี้ใส่แบบ
ทัก
ยางเขาธรรมดาเนาะ
โดยเชือกอันนี้เลย
ใส่เสื้อแน่
โอ้ใช้เวลานี่นานอยู่บ่เนี่ย
บ่ ก็บ่นานปานใด
ธรรมดาบ่นั่นเนาะ
โดย
โดย
โอ
แบบว่ามุง30นาทีให้ได้2โต
้
แบบว่าตัวน้อยคือนั่นให้ได้ 2
หาก็ได้ตัวเดียวนี่อีกตัวหนึ่งสิ
แบบเอาใส่ ตามพวงกุญแจเนาะ
โดย
โดย
แบบว่าคือ
ก็บ่แน่เนาะ
โดย
ถ้าเฮ็ดได้หลายก็เอา ไปวางขายก็ได้เนาะ
โดย
ตามหนทางเพราะว่าส่วนหลายแบบนี้บ่ค่อยมีเด้
แม่น
ลองเบิ่งเนาะ
โดย
เพราะว่างามดีมันเป็นยาง
แบบว่าเขาเจ้าให้เฮาทักชื่อแบบว่าอันนี้เฮาก็ต้องได้เอาสีใหม่มาใส่ชื่อ แบบว่าสีแดงบ่ อันนี้เฮ็ดโชว์ให้น้องเบิ่งซื่อๆนี่
โดย
อันแต่ก็ต้องธรรมดาต้องใส่ตามันนำ ใส่ตาแล้วก็มี งามนี่ งามมันออกมา
โดยจังไดก็เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเชียงสิ เอาซื้อให้เนาะลองทักเบิ่งได้ซะเด้อ
โดย
โดย
เอาแบบว่าเป็นตู้ภาษานะบ่
โดย
แบบว่าเฮาเป็นตู้หนังสือนี่มันสิยาก แบบว่าเฮาเฮ็ดเป็นตู้หนังสือแล้วมันง่าย มัน
โดย
โค้งเอาโลดง่าย
เดี๋ยวบ่เสียงอันสิเอาซื้อให้ลองเบิ่งเนาะ
โดย
โดย
มีว่าบ่
โดยที่อันอ้ายแนะนำที่ว่าไปตรวจแล้วได้ยืมเงินเขาเจ้าอยู่บ่
อัน บ่ได้เสียเงินเขาเจ้าว่าไปกวดเบิ่งก่อนแต่จังมายืมเพิ่นน่ะ
อ๋อ โดย
พอดีก็พาเพิ่นไปกวดเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นเบาหวานขึ้นอีกคือเก่าเด้อเพิ่นว่า
โดย วันนี้ทางอันท่านหมอเพิ่นน่ะมีนัดบ่ว่าสิไปหาตรวจไปวางยามื้อใด
บ่ อันยังบ่มีนัดมื้อใดเพิ่นบอกถ้ามีนัดมื้อนั้นแหละ สิบอกดอกเพิ่นว่า สิมาบอกใหม่
อ๋อ โดย มีแต่ให้แนะนำพ่อนะให้เพิ่น บ่ต้องเฮ็ดเวียกหลายเนาะอายุก็หลายเลยโรคก็
โดย
โดย
ตามหาแล้วยัง มีแต่พักผ่อนในหลายเนาะมื้อนี้ก็ยังบ่ทันมาอยู่
โดย โดย โดย
เนาะ โดย
ค่ำพุ่นแหล้วเพิ่นมา
มา มีแต่สิบอกเพิ่นว่าอัน ชุมเบาชอบเบาเชียงบ่ให้เจ้าไปเฮ็ดนอกเฮ็ดนักเด้อสิว่า อันนั้นมีแต่ให้ พักผ่อนบัดนี้
อืม
ว่านี่เพิ่นนอนมืดมื้อเขาน้อยว่าคือบ่ลุกมาหาย่างแน่ว่ะ อันลุกบ่ได้เพิ่นว่าเมื่อยแฮงเพิ่นว่า
อืม
อยากนอนพักผ่อน
เมื่อยจนไป
เขาน้อยบ่ได้
ชอกชื่อยากระชมให้กิน
จนไปซื้อยากันชมให้กิน
โดยโดย
อันเป็นจั่งใดเขาน้อยว่าเมื่อยเพิ่นว่า เมื่อวานเพิ่นขึ้นแฮง
อืม แม่นแหละเมื่อยแล้วเนาะ
โดยเพิ่นเมื่อย
นั่นพ่อจน เสียแม่ไปแล้วยังสิเสียพ่อต่ออีกบ่
เขาน้อยจนว่าโอ้ยอันพอคำเจ้าเสียไปนี่
ได้หามา
เด้เพิ่นมาพอดีเลย
อื
ป้าเด้อ
มใช่บ่ครับ
แบกพื้นแบกอะไร
นี่
มาแล้วบ่
ยังมาแล้วฮะ
แบกพื้นแบกหยังนะพ่อก็ได้
โอ้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ยังเด้ดึงตุ้ยแท้นี่ โอ้เนาะได้ยังเด้ของฝากมื้อนี้ อ่าโตเนาะ
หาเก็บนิ้วพันพื้นแล้วพ่อก็ได้
โอ้
ไปเก็บพื้นเก็บงิ้วมาให้
มันยังอันนั้นน่ะ
นิ้ว
นวลยิ้ว เอ้าเฮ็ดหยังนวลยิ้วน่ะ
เอามา หยัดหมอนหยัดหยังเลย
โอ้ไปเก็บเอาอยู่ไสอันนี้น่ะ อ๋อ
ชวนป้าชวนลุงมาแล้วเพิ่นสิ
มายิ้วที่เพิ่นบ่เก็บเอาหั่นบ่
โดย
โดย
โอ้
นิ้วแต่ว่าเพิ่นป้านะบ่เสียง
เดี๋ยวเพิ่นป้าได้ไปเก็บมาบัดนี้เนาะ
โดยโดย
โอ้แบบนี้ก็ดีอย่างหนึงเนาะเอามาก็
โดย
ยัดใส่นุ่นยิ้วใส่หมอน
โดย
โดย
พอได้มูล
โดยโดย
เออ
ไปเบิ่งอัน บ่อน
บ่อนพันพื้นเพิ่น
บนบอนพื้น
อืมโดยโดย โดยโดย ฮะพอดีก็มาค่ำเนาะถือว่ามาพอดีเนาะเจ้ากะ โอ้โดยเป็นจังไดร่างกายเดี๋ยวนี้ฮะ ฮะใครแน่หน่อยนึง เออกินข้าวแซ่บอยู่บ่ <laughs> บ่แม่นลมเอา <laughs> โอ้ยเนาะ
เพิ่นเมื่อยนะ
บ่อยู่ซื่อๆเนาะ
โอ้บอก อยู่ว่าจะไปนะพ่อเอ้ยว่าจะเมื่อย
อืมอืม
โอ้ยไปก็จะไปแหล้ว
อืม
เพิ่นก็จะไปเอ้าไปซะว่า
ไป
เลย
อันนั้น
เป็นได้ร่างกายเป็นผิวเป็นหยังได้ไข้หรือว่า
กูไปหาหยาว หยองหาหยางว่ะ
ออกกำลังกายเพิ่นนะ
เป็นผิวเป็นตุ่มเป็นหยัง อืม
ขึ้นมาเทิงพี่เด้พอ
เดี๋ยวอ่ะขึ้นมาถึงพี่ก่อนจะได้แป๊บหนึงเดี๋ยวเฮาสิเมื่อละ
พ อมันเทิงมีพอ
อืม
อ่านปลดเอาน้ำหมอก
เพิ่นบอกออกแน่
อ๋อโธ่เนาะพอดีฮ้อนหามน้ำในเนาะพักผ่อนบัดนี้
มาเทิง โดย
โดย
บอกอยู่ว่าจะไปพ่อเอ้ยโอ้ยว่ากูไปออกกำลังกายว่ะ
อืม อืม
เอาไปก็ไปว่ะ
หรืออ่ะยับเข้าไปในเพิ่นก็ได้กล้องเฮาสิบ่เห็น
เนาะ
นี่แหละมามื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเด้อมื้อนี้เนาะ ทั้งพ่อทั้งลูกลูกชายลูกสาว
นั่งกลางพ่อ
<laughs> เนาะ ไกลบ่หม่องไปหานะ
ไกลเติบแล้วอยู่ส่งพู้นแหล้ว
ปะโธ่
คืนรักกูแล้ว
ไกล หาก็มา
ไปก็ บ่ได้หยังเนาะได้แต่นุ่นยิ้วกับอัน <laughs> พื้นหัวบ่
พื้น
<laughs>
เฮ้ยเอานี่มาปะนี่กัน
ไว้ บ่เฮ็ดเวียกเพิ่น
เอามาแต่วางน้ำท่วม
แหละ
เอามา
มาน้ำขึ้นหลายมันก็นี่ไปใช้ก็บ่ได้บ่เชียง
โดย
น้ำท่วม
อย่างนั้น
เขาน่าว่าสิไปเอาหัวมาอันลักหัวมาเฮ็ดหัวนี่อ้อมเมียน
จังว่า เพิ่น นั่นเพิ่นโทรมาใส่จังว่าเว้าเนาะเพิ่นว่า
พอดีน้ำท่วม
โดย
เออบ่ยากบ่ยาก หาน้ำบ่เชียงเด้อ ให้บ่เชียงไปส่งดอก แล้วว่าใหญ่เอ้ยว่า เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นว่าให้ปัวโตเพิ่นโตปัวโตปัวโตได้เพิ่นว่า
ก็ ร่างกายก็ ขึ้นอยู่ลงเนาะเจ้าก็เนาะ
เออ
โอ้ดู มีแต่ มันดูแลรักษาสุขภาพเด้อ พังเสื้อลูกเต้าหั่นแหละ เพราะว่าลูกเต้าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้อยู่เจ้าก็นั่งอยู่เฮือนนี่ก็ได้สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ
ก็บ่ได้ถูกไปเลยจังว่าไผนี่
ให้ลูกแล้วหาได้อยู่ได้กินมาให้กะ
มัน
เลย
นายเพิ่นก็แนะนำว่าบ่ให้เดินหลายมันขึ้นแบบว่ามัน เฮาก็มันขึ้นมานะขอโทษน้องความถ่ายเบาของนะ
อ๋อ
น้ำเหนียวมันเป็นแบบว่าคือน้ำมูก
มันเป็นแบบรูแบบเรื่องๆนี่นะ
ลำไส้มันบ่อันนี้เนาะ
โดยเป็นแบบ
ลำไส้เพราะว่า
ว่า
เรื่องๆ
น่าจะเกี่ยวกับ กินอาหารบ่เพียงพอน่ะกินข้าวน้อยมันก็ทำให้มันเวลา
โดย
นะคะ
นี่ออกมา
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าให้ บำรุงมันกินรู้เพิ่นว่าคือยาก็ให้ไปเที่ยวไปซักให้หมอเขากวดเบิ่งเรื่อยๆเพิ่นว่า
โดย
เด้ยว่า เพิ่นโทรมาว่ามื้อนั้นก็ได้ แน่เพิ่นก็โทรมาใส่
โดย
มื้อ
ฮอดแล้ว
ถือว่า ค่ำเลยซะเนาะเฮาก็สิผู้อ๋อ
3-4 โมงแล้ว
ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
5 โมงแล้ว
มาหาเพิ่นมื้อนี้กะ
5 โมง
โดยถือว่าไปหาหมอหาหยังก็ยังบ่ทันได้มีการใช้จ่ายเนาะ
โดยยัง
เดี๋ยวบ่เสียงก็สิมอบเงินจำนวนหนึ่งให้ไว้เพื่อการไปหาหมออีกรอบหน้าเด้อ
โดย
มีแต่ให้ประหยัดออมเอานะเพราะว่า มันบ่มีทุกเทื่อแล้วบัดนี้เด้อ
เลยเลย
มีแต่ให้จุมเจ้าเก็บออมนะ ประหยัดหาใช้จ่ายในครอบครัวเจ้านะสู้ต่อไปเด้อ
ผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเพิ่นนั่นมา
เลย
หอม
โอเคสพี่น้องเนาะเพราะว่ามันค่ำมืดแล้วเดี๋ยวบ่เสียงก็สิมอบเงินให้ทางครอบครัวเพิ่นไว้การใช้จ่าย
เลย
ทางปุตุโลเนาะไปหาหมออีกรอบหน้าพี่น้องเอ้ย
เลย
อืม
อันนี้ก็เป็นเงินจำนวน600,000 กีบพี่น้องเอ้ย สิมอบให้ทางครอบครัวเพิ่นเนาะ นี่เด้อ
เลย
ประตู ก็มีแต่ ประหยัดออมหมอแน่เนาะใช้จ่ายที่ให้มันถูกต้องเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เลยเลย
โดย
ต่อไปก็เนาะก็มีแต่สู้ๆนะ
โดย
ทำมาค้าขายหาปูนาน้ำขายเนาะตรงนี้ก็
เลย
โดย
ขึ้นรถลงเรือก็ระมัดระวังแน่เนาะไปน้ำปูน้ำน้ำก็
ก็บ่ได้ถูกไปบ่ได้ดอกเนี่ยนี่
เพราะว่าน้ำน้ำน้ำในก็อันตรายเนาะ
ลูกว่าเขาบ่ให้ไปกลางค่ำกลางคืนนี่เขาก็บ่ให้ไป
โดย
บ่ไปกับพังความเขาแน่
ห้าม ห้ามห้ามอยู่เช้าไปกลางคืนกลางเว้นก็มีแต่เมื่อย
โดย เพราะว่า
จักหน่อยผัดว่า
เช้าอ่ะ
มันเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่เนาะ
ตกน้ำผัดบ่เห็นซะ
โดย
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 อันตรายอีก ถ้าเป็นไปได้ก็หาตอนเว้นตอนหยังเพราะว่าผู้คนเพิ่นเห็นหลายเนาะ
โดย
ครับนึงมาแดดๆก็บ่อยากให้ไป
โดย
เป็นวินเป็นเวียน
เป็นวินแหละบ่เห็นน่ะนะ คือยังบ่เห็นมาพอ
โดยโดยโดย
ลูกสองคนไปนำ
ฮะจังไดก็ มีแต่ไปหาอยู่หากินก็ ระมัดระวังกันแน่เนาะแล้วก็ประคับประคองนะซุมเจ้าในครอบครัวก็เด้อ
โดย
โดย
สู้ต่อไปหั่นแหละ
โดย
มีแต่ให้ทางอันครอบครัวซุมเจ้านุ่มมือแล้วก็ฝากขอบบุญขอบคุณทาง
ถูก
พี่สง่าสมเด็จดำดวนเนาะจาก
โดย
ทางฮ่องกงเด้อเนาะฝากอุปพรใช้ให้เพิ่นแน่
ถูกผู้ใหญ่มีแฮงอยู่ความมีความสนุกสุขคาต่อไปเรื่อยๆไว้ มีความ ได้มาแผ่มาภายมามีแต่ความชนะความ เจ็บความปวดให้ไปได้ความสนุกสุขะสาธุบุญมันยืน
เนาะโอเคเนาะ
มันยืนกว่าเก่า
โดยโดยโดย โอเคเนาะจังไดกับโบเชียงกับสิคอโตเดินทางนะบัดนี้เนาะเพราะว่าผู้ ว่ามันแลดแล้วเนาะเออเสียตาได้พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
เอาจังไดก็ประคับประคองสู้ต่อไปเด้อเนาะในครอบครัวให้อยู่ดีมีแฮงโอเคพี่น้องเนาะโอ้ถือว่ามามื้อนี้กับพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ย ค่อยคำลงแรงเลยพี่น้องเนาะเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยบ่เสียงก็หิวข้าวได้พี่น้องเอ้ย โจกโจกได้บาดนี้โอ้ถือว่า คำมืดดีดอพี่น้องเอ้ยเห็นเงาเจ้าของเนาะ ฮะโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่เสียงก็มาอัปเดตเบิ่งครอบครัวเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะทำบ่ตุโลก็ร่างกายก็ เบาหวานขึ้นนี่ก็ความดันก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเราก็บ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ยบ่พัง พังดุพังเต้าพี่น้องเนาะไปหาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดูก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะด้วยความขยันหาจนฮอดมือล้มพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เลยฮะเนาะบ่เสียงมามื้อนี้ก็บ่เสียงก็มาเป็นสะพานบุญให้ทาง พี่สง่าสมเด็จดำดวนอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็ขอให้ทางพี่สง่าสมเด็จดำดวน อยู่ทางฮ่องกงก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีแต่ความสุขความเจริญในการที่การงานตลอดไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะค่อยค่ำลงแรงเลยพี่น้องเอ้ย เดินทางมาไกลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี